งานเมื่อวันศุกร์เย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมสำหรับ เอ็ม เอฟ ซี ที่เขามีการจัดงานครบรอบ ห้าสิบ ปี
อ่าครับ
อ่าเขาใช้คำว่าสโลแกนก็คือ the world next
อืม
opportunity and beyond
ครับมา
นะฮะ ก็เปิดโอกาสลงทุนแห่งอนาคตนะฮะอันนี้ก็มีสัมมนามีหัวข้อที่น่าสนใจโอกาสและอนาคตของการลงทุน
อืมครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับคุณนายชัยครับงานนี้
ครับก็ งานเนี้ยก็บอกก่อนว่าเขา เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า speak English เลยใช่ไหม
อ่า speak English นะครับเราก็มีการส่งผู้สื่อข่าวไป
อ่าครับ ครับ อ่า
นะได้รับเชิญไปนะครับไปร่วมฟังนะครับก็เป็นทีมข่าวต่างประเทศ
ครับอืมอ่า ครับ
นะครับก็ไปแกะกันออกมานะครับ
ครับ อือฮึ
คุณทักษิณเนี่ยเขาก็บอกว่าคือรัฐบาลเองเนี่ยต้องการที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลาง เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บล็อกเชน
อือฮึ
นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็กำลังเตรียมทำ
ครับ
sandbox ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับให้สามารถที่จะจ่ายผ่านคริปโตได้นะครับแล้วก็ยังมี stable coin ด้วยนะครับที่ผูกกับพันธบัตรรัฐบาลอ่ะอันนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อ่าอ่าครับ
นะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็เราก็เคยได้ยินกันกันมามาละนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็คาดว่าจะเห็นความชัดเจนในอีก
อ่าครับ
สองถึงสาม เดือนข้างหน้า
อือฮึ
นะครับผมย้ำนะครับว่า สองถึงสาม เดือนข้างหน้า
อืม
อ่าไม่ไม่ใช่ สองถึงสาม ปีนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็รัฐบาลกำลังจะจัดทำบล็อกเชนของประเทศนะครับแล้วก็คาดว่าจะเห็นรูปธรรมได้ภายในปีนี้ปีนี้ก็คือปี
<laughs> อือฮึ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละ
ครับอือฮึ
นะครับ แล้วก็เห็นยังมีการบอกเกี่ยวกับเรื่องของ คือคือเขาก็ไปทำแบบไปคุยกับทั้งต่างต่างต่างประเทศมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน
ครับ
Data Center ในประเทศไทยเนี่ยโดยเปรียบเทียบ Data Center แบบเหมือนกับน้ำมันดิบนี่แหละ
อือฮึ
นะครับที่จำเป็นจะต้องมีโรงกลั่นนะครับแล้วก็เปรียบได้กับ Data Center ที่จำเป็นจะต้องมี เอ ไอ แล้วก็พลังงาน
อืม
นะครับในการใช้งานนะครับแล้วก็พลังงานเหล่านั้นเองเนี่ยก็จะต้องมาจากพลังงานสะอาดนะครับดังนั้นมองว่าประเทศไทยเองเนี่ยจำเป็นต้องมีค่าไฟที่ต่ำ
อือฮึ
นะครับ จริงๆมันมีข้อมูลที่ที่ที่คุณทักษิณพูดเกี่ยวกับเรื่องของนิวเคลียร์พูดเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาดด้วย
อือฮึ ครับอือฮึ
นะครับเพราะคือจริงๆนิวเคลียร์เนี่ยตอนนี้
อือฮึ
คือคือต้นทุนมันค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับผมนะครับแล้วก็พลังงานสะอาดเนี่ยตอนนี้ล่าสุดเนี่ย
อือฮึ
ต้นทุนเนี่ยมันมันลดต่ำลงมาค่อนข้างเยอะละอ่านะครับแล้วก็มีการพูดมาโยงเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟที่ต่ำด้วยนะครับเพราะค่าไฟต่ำเองเนี่ยอันนี้จะเป็นแรงดึงดูดของนักลงทุนต่างชาติได้นะครับแล้วก็ทั่วโลกเองเนี่ยมีต้นทุนพลังงานอยู่ที่ราวๆประมาณสัก
อืมครับ อือฮึ
สองเซนต์นะครับหรือประมาณสัก
อือฮึ
ศูนย์จุดหกเจ็ด บาทนะครับขณะที่ต้นทุนพลังงานไทยเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนต์นะครับหรือประมาณสัก สามจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็แหมคือ
ครับ
คืออยากให้ลด
อือฮึ
เหลือสักแปดเซนต์นะนะครับก็ประมาณ
อ่าลดลงมา
ใช่ใช่ลดลงมาเหลือแปดเซน
จากสิบเอ็ดเหลือแปด
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อือฮึก็คือจากสามบาทเจ็ดสิบเหลือสองบาทเจ็ดสิบเลย
ใช่ใช่
อ่านะครับ
นะครับก็จากการพูดคุยกับนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยพบว่าระดับประมาณ
อ่าฮะ
หกถึงเจ็ด เซนเนี่ยหรือประมาณสัก ส จุดศูนย์สอง ถึง สองจุดสามห้า บาท
อ่าฮะ
เป็นช่วงที่มีความน่าดึงดูดที่ต่างชาติจะเข้ามาลงทุนมากที่สุด
อืม อ่าอันนี้อันนี้ผมว่าเป็นไฮไลท์นะเพราะว่าค่าเงินไอ้ค่าไฟที่ลงมาแบบนี้มันสอดคล้องกับราคาหุ้นบีกริมกับ
นะครับอืม อ่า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  ครับ
จี พี เอส ซี
ใช่ใช่
อ่าเพราะว่าโอ้โหจาก สิบเอ็ด เซนนะสามบาทเจ็ดสิบ
ครับ
จะให้เหลือสองบาทเจ็ดสิบ
โอ้
อันนี้สำหรับทั่วๆไปนะ
ครับ
แต่ถ้านักถ้าจะดึงดูดนักทุนต่างชาติจริงๆอ่ะมันต้อง
อืม
หกถึงเจ็ด เซนหรือสองบาทสองตังค์หรือสองบาทสามสิบห้าสตางค์
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้โหลงมาลึกนะ
ครับครับ
ก็ลงมาก็เรียกว่าบาทกว่าๆเลย
อืม
อ่าอันนี้ก็
ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ว่าถ้าเราจะดึงดูด นักทุนต่างชาติจริงค่าไฟเราต้องลง
อืม อ่าใช่ใช่ครับ
และต้องเป็นไฟสะอาดซะด้วยสิ
ใช่
อ่านะครับนะฮะ
นะครับอืม
เอ็นนอกจากนี้มีพูดถึง เอ ไอ ด้วยใช่ไหมคุณณชัย
ใช่คือคือเขาบอกว่าการการนำเทคเอาเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้เนี่ย
ครับ
ก็ไทยสามารถที่จะเป็นผู้ริเริ่มนะครับในการที่จะปฏิรูปการใช้งาน เอ ไอ ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปรอ
ครับ อือฮึ
เอ่อแบบอย่างจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ประเทศไทยเองก็ควรจะเริ่มปฏิบัติ
ครับ อือฮึ
คือเริ่มเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เลย
อือฮึ
นะครับแล้วก็ต้องน้อมรับทั้งเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็เทคโนโลยี
ครับ
เอ ไอ นะครับเพื่อให้สามารถที่จะ
อือฮึ
สามารถตามพัฒนาการของประเทศต่างๆนะครับได้ทันโดยคาดหวังว่า
ครับ
จะตั้งประเทศไทยเนี่ยให้เป็น safe zone ของ Data Center นะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าสถานทูต
อืม
Data Center ครับซึ่งก็จะรวบรวม
อืม
Data Center ของหลายๆประเทศไว้ด้วยกันนะครับพร้อมกับมีการยกระดับนะครับให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางด้าน
ครับ
Data Center แล้วก็ เอ ไอ เนื่องจากมองว่าประเทศไทยเองยังคงมีข้อได้เปรียบเกี่ยวกับที่สามารถดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศทางด้านการแพทย์อาหารแล้วก็การท่องเที่ยวซึ่งเขาบอกสามอย่างนี้จะช่วยให้เศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ
เติบโต ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อืมนะครับอันนี้
คือคือพอฟังถึงตรงนี้นะคุณสุภชัยคือสะดุดเลยนะบอกเออใช่
อ่าฮะ ครับ อืม
อันนี้คือจุดแข็งของไทยนะ
อืม
เรื่องการแพทย์
โอ้
เรื่องอาหารแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยว
อ่า
คือคืออ่านขาดเลยอ่ะ
ใช่คือแพทย์แพทย์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม ไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะครับคือทำสามอย่างนี้ให้ดีนะครับทำสามอย่างนี้ให้ดีนะครับการแพทย์การแพทย์นี่คือเราดีอยู่แล้ว
อ่า อ่าครับ อืม อืม อืม
นะครับ อาหาร
อืม
อาหารเรื่องห่วงโลกเนี่ยจริงๆเราเราก็พยายามทำมาตั้งนานแล้วนะ
อ่า อ่าทำตั้งนานแล้วหลายปีแล้วก็มีค่ายใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ทำมานานแล้ว
ใช่ไหม อืม ใช่
เออแต่ก็อย่างที่บอกแล้วมันก็ต้องมีมากกว่านี้นะ
นะครับ อืม ใช่ใช่
ท่องเที่ยวเราก็ทำมานานแล้ว
ใช่
อ่าแต่ว่าเอ๊ะมันจะสร้าง
นะครับ
value ให้กับท่องเที่ยวได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อืมครับ
นะที่ผ่านมาพอคนจีนหายปุ๊บของเราท่องเที่ยวเป๋เลยอ่าอันตรงนี้ก็น่าสนใจว่าเป็นสาม
อืม
สามเครื่องยนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่ที่ดูแล้วที่คุณทักษิณไปแสดงวิสัยทัศน์ในงานว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยเศรษฐกิจมันเติบโตได้
คือใช่ใช่คือแบบเนี่ยสามอย่างเนี่ยทุ่มไปเลย
นะฮะนะครับ <laughs> ครับนะฮะ
<laughs> นะครับผมอืม
อ่านะฮะ